ครับก็ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่ แนวคูเมืองนะครับ ป้อมเมืองเก่าสงขลาครับผมก็อยู่ ระหว่างทางนะครับ ก็ใครมาเส้นทางนี้นะครับก็สามารถ แวะตรงนี้ได้นะครับแวะถ่ายรูปดูป้อม โบราณครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ ก็จะบอกว่าป้อมมีอยู่ที่ไหนบ้างครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติคร่าวๆครับผม ใครมาแล้ว ลองมาอ่านก็ได้ครับผม นี่ครับป้อม เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป ข้างบนป้อมนะครับ นี่ครับทางขึ้น เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ จะเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับข้างในนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ข้างในนะครับ นี่คือข้างในครับผม นี่ข้างในครับผม อันนี้ก็จะเป็นบันได ทางขึ้นครับผม แต่ว่าทำไมผมดูใน Google รู้สึกว่ามีปืนใหญ่ ทำไมตอนผมมา ไม่มีครับผม ไม่เป็นไรครับถือว่า ผมมาถึงแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนนะครับ นี่ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นถนนครับผม นี่ครับ สวยมากครับผม ผมเห็นทางสามารถเดินเข้าไปข้างในอีกครับก็เลยลองเดินไปครับ อะไรอ๋อเจดีย์เราต้องเดินเข้าไปอีกนะครับผม เดินเข้าไปอีกครับผม
Next.
ครับ ทุกคนมาถึงแล้วนะครับ เจดีย์เขาน้อย เดินไม่ไกลครับผม นี่ครับ โอเคครับผมก็ถ้าเราเดินมาเข้าข้างในอีกนะครับ เราก็จะเจอบันไดทางลงครับผมนี่ครับ พอลงข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นวัดนะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ